บางทีผมต้องเตือนอ่ะเฮ้ยเธอ คนนี้เพิ่งรู้จักเลยนะเธอเล่นงี้เลยเหรอ
เออ
บางทีเขาไม่รู้ตัวไงว่าอ๋อเฮ้ยอันนี้
เออ
พูดไปแล้วเขาจะคิดแบบ มากไหมอะไรอย่างเงี้ยคนฟังจะคิดมากหรือเปล่าอะไรแบบ
ไม่แต่ก็แบบส่วนใหญ่จะคุยกับเพื่อนๆมากกว่าแกล้งๆอะไรอย่างเงี้ย
คือของผมไม่ได้เชิงช็อตแต่เบรกหัวทิ่มมากกว่า <laughs> จะเป็นอารมณ์เบรกหัวทิ่ม
เออ
ไม่ได้เชิงช็อตนะคะแต่ว่าเป็นคนแบบ อาจจะพูดอะไรคิดอะไรแล้วก็พูด
พูดเลย
ในบางท
คือแถีวบ้านเรียกว่าไม่ได้กลั่นกรองนะ
ถามก็ตอบถามก็ตอบแล้วก็แบบเห็นอะไรก็พูด
เออ
ประโยคที่เขาพูดอะครับบางทีถ้าเป็นคนอื่นพูดอาจจะโดนโกรธไปแล้วอะ
เออ
แต่พอเป็นเขามันก็ดูเหมือนแบบมันก็ดูแบบเขาคงเล่นมุกแหละเขาคงตลกแต่จริงๆในใจเขาอาจจะคิดอยู่ก็ได้นะแบบนั้น
เออ
<laughs> ไม่รับงานแล้วเขาก็ไม่รับงานด้วยแต่ไม่ไปไหน
อยู่บ้านเฉยๆ
<laughs> อยู่บ้านเฉย
อ๋ออยากใช้เวลาด้วย
ไม่ด้วย
ๆอะไรอย่างเงี้ย
กัน
ด้วยค่ะก็คิดว่า ไปร้านอาหารก็จะต้องนั่นนู่นนี่ก็ทำอาหารทานกันเองง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วของขวัญก็ให้ไปก่อนล่วงหน้าแล้วก็ถ้าไม่ได้โพสต์ลงก็แสดงว่าไม่ได้อยากให้รู้
เอ๊ะ
19 ปีแต่ว่าหลายๆคนก็คงเบื่อคู่เราแล้วแหละเพราะเราแบบ
เออ
ยาวนานมากอะไรอย่างเงี้ย19 ปีเจ๊ก็เลยแบบ
เออ
ไม่ได้พิมพ์อะไรเยอะแยะค่ะก็ให้รู้เท่าที่พิมพ์ เจี๊ยบก็จะเก็บ moment แบบไปเรื่อยๆมากกว่าชอบเก็บอะไรไว้ในโทรศัพท์แต่ว่าไม่ได้คิดว่าวันหนึงจะมารวบรวมแต่พอมาดู feed ว่าเอ๊ะเราจะลงอะไรเขาดีก็เลยคิดว่าเอา moment ต่างๆที่เขาทำมารวบรวม ดีกว่า ใช่ค่ะ
ช่วงหลังนี้ก็เริ่มบ่อยขึ้นครับ
เริ่มมีบ้างถ้าเกิดคือส่วนใหญ่คุณบอยเขาจะทัวร์ต่างจังหวัดแต่พอแบบมีอีเวนต์ก็บอกเขาว่า เราอีเวนต์ก่อนแล้วค่อยไป
อ๋อ
ก็คือร้อนเงิน
เออคือช่วงนี้ยังไงคะมันต้องใช้เงินเยอะมันก็เลยต้องรับต้อง manage ดีๆหรือยังไงคะ
มันอันไหนที่
รีโนเวทบ้านเงี้ยเหรอ
อันไหนที่แบบพอจะทันไม่ได้ขึ้นเครื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถอยู่ค่ะ
สบายใจมากขึ้นไหมคะมีแบบว่า มีคนข้างๆอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ดูเหมือนเขาต้องระวังตัวมากขึ้นนะ
น่าจะ
เพราะว่าจะไม่รู้ว่าจะแบบ
จะไปทางไหนจะช็อตอะไรหรือเปล่าก็จะแซวอะไรหรือเปล่า
ไม่แต่เมื่อกี้หมอเจี๊ยบเขาพูดอยู่คุณก็ไปช็อต feel เขาไงไปเบรกเขาไงเขา
เออ
วันนี้มีไหม
กำลังแบบพิ้วๆอยู่คุณก็ไปเบรกเขาเนี่ย
ไม่ได้แค่ตอนคุยกันอีกแบบนึง แต่พอคือด้วยความที่คุณหมอคุยเก่งค่ะแล้วเราแค่รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเรื่องที่เราเล่าก็เรื่องเดียวกับที่คุณหมอเล่า
เออ
ทำไมเขาเล่าดูน่าสนใจกว่าเราเยอะเลยของเราดูเนิบแบบอ้อยอิ่งมากเลย
ทำไม มัน ใช่ค่ะ
พี่เจี๊ยบช็อตช็อตบ่อยไหมคะปกติช็อตคนรอบตัวบ่อยไหมคะพี่บอยถามพี่บอยดีกว่าเนี่ยพี่เจี๊ยบ
พี่ยังไม่ได้ช็อตนะ
คือของผมไม่ได้เชิงช็อตแต่เบรกหัวทิ่มมากกว่าจะเป็นอารมณ์เบรกหัวทิ่ม
เออ
ไม่ได้ เชิงช็อตนะคะ แต่ว่าเป็นคนแบบ อาจจะพูดอะไรคิดอะไรแล้วก็พูด
พูดเลย
ในบางท
คือแถีวบ้านเรียกว่าไม่ได้กลั่นกรองนะ
อะไรกันก็
ยังไงดีฮะตรงนี้เราจะชี้แจงกับสังคมยังไงคะพี่เจี๊ยบ
คุณ
สังคมคอรหาว่าตรงนี้คือพี่เจี๊ยบแบบชอบช็อต feel ทุกคนเลย
ใช่หรอ
คุณแก้ตัวเลยเป็นโอกาสละที่คุณจะได้แก้ตัว
เออ
ไม่ได้ช็อตนะก็ถามก็ตอบถามก็ตอบแล้วก็แบบเห็นอะไรก็พูด
เออ มีคนถึงขั้นแบบขอจับมือถามไหมพี่เจี๊ยบว่า เออหนูทำอะไรไม่พอใจหรือเปล่าคะหรือว่าพี่ตรงไหนหนูพูดไม่ดีหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ไหม
ไม่มี แต่พี่ก็ตอบธรรมดานะเออก็ไม่น่ามีอะค่ะก็ปกตินะ
เออ แต่ไม่เคยมีใคร stun ถึงขั้นแบบอึ้งอะไรอย่างเงี้ยเนาะพี่เจี๊ยบเนาะ
คือผมว่าประโยคที่เขาพูดอะครับบางทีถ้าเป็นคนอื่นพูดอาจจะโดนโกรธไปแล้วอะ
เออ
แต่พอเป็นเขามันก็ดูเหมือนแบบมันก็ดูแบบเขาคงเล่นมุกแหละเขาคงตลกแต่จริงๆในใจเขาอาจจะคิดอยู่ก็ได้นะแบบนั้น
เออ <laughs> แค่เขาใช้น้ำเสียงเป็น
เขาอาจจะเป็นคนใช้น้ำเสียงเป็นก็ได้นะ
ไม่
แต่ด้วยความเป็นแบบนี้คือแฟนคลับชอบอะไรแบบประมาณนี้
แฟนคลับก็
ชอบไปด่าอ้อมๆมาเหรอ
ไม่เคยด่าแต่แฟนคลับก็ไม่ค่อยจริงๆเหมือนแบบก็คุยกันน้อยเหมือนกันเนาะกับแฟนคลับคุยไม่รู้เรื่อง ก็
เออ
ถามอย่างไปตอบอีกอย่างอะไรเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ย
เออจริงๆสไตล์เราเป็นอย่างนี้อยู่แล้วเนาะพี่เจี๊ยบเนาะเพื่อนๆก็คือชินกันหมดแล้วสามีแล้วก็ชินหมดแล้ว
น่าจะชินแล้วแหละสามีก็รู้
ชินชาเรียกว่าชินชา
คือถ้าเกิดไม่
หมายถึงหน้าชาไปด้วย
ได้ถ้าเป็นคนที่แบบถ้าไม่คุยก็ไม่คุยเลยวันไหนไม่ได้คุยก็ไม่ได้คุยเลยแต่ถ้าเกิดคุยก็
ค่ะ
ตอบ
พอตอบเสร็จปุ๊บก็อย่าคุยเลยดีกว่า
แบบนี้
<laughs> บางอย่างอะเนาะบางอย่างก็อย่าคุยเลย
เออ เออหรือจริงๆพี่เจี๊ยบได้เชื้อความช็อต
เออ
feel จากพี่บอยมาหรือเปล่า
โอ้โหนี่เขาก็ช็อตกว่าผม10
เออ
เท่าเลยครับ
พี่พลอยชอบเบรกหรือเปล่า
บางทีผมต้องเตือนอ่ะเฮ้ยเธอ คนนี้เพิ่งรู้จักเลยนะเธอเล่นงี้เลยเหรอ
เออ
บางทีเขาไม่รู้ตัวไงว่าอ๋อเฮ้ยอันนี้
เออ
พูดไปแล้วเขาจะคิดแบบมากไหมอะไรอย่างเงี้ยคนฟังจะคิดมากหรือเปล่าอะไร
ไม่แต่ก็แบบส่วนใหญ่จะคุยกับเพื่อนๆมากกว่าแกล้งๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็เป็นเสน่ห์เนาะเป็นความเจี๊ยบไป
หลัง หลังๆเริ่มลามหลังๆเริ่มลามไปเพจอื่นแล้วไง
อ่
ไม่ใช่
แบบเพจอื่นมาคุยด้วยก็ไปช็อตเพจอื่นเขาอะไรอย่างเงี้ย
า
ไม่ส่วนใหญ่จะเป็นเพจที่แบบแซวละครแล้วแท็กเราอะไรอย่างเงี้ยคุณระยะแล้วก็มาแท็กเราเราก็เลยแบบ ตอนแรกคิดว่าตอบดีไม่ตอบดีแต่ด้วยความที่เขาแท็กเราเราคิดว่าเราไปตอบดีกว่าแต่พอคำตอบมันกลายเป็นคำตอบที่คนหัวเราะมันเหมือนเป็นคำตอบ
คือไม่น่าตอบนะ
ที่
<laughs> หรือไม่ตอบดีกว่าหรืออะไร
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนใหญ่มันจะแท็กในเรื่องของละครมาเยอะเหรอคะพี่เจี๊ยบ
ใช่ค่ะก็จะมีเพจหลายๆเพจที่แบบแท็กมา อะไร จับได้หรือยังคุณระยะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แท็กเราเราก็เลยไปยังจับไม่ได้หรอกเพราะละคร on air วันละนิด
เออ
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยแล้วทุกคนก็จะมาแบบหัวเราะว่าเออช่องจะกดไหมพี่เจี๊ยบมาพิมพ์ว่า on air วันละนิดอะไรวะ
ก็น่าจะเป็นเรื่องสุดท้าย <laughs> ที่ได้เล่น
เป็นสไตล์
อะไรอย่าง
แต่
เออ
เงี้ยก็
ว่าถือว่า feedback ดีเพราะว่าคนก็คอยจับคอยอะไรอย่างนี้ตลอด
ลายมากอืม
ใช่จริงๆแบบ Feedback ดีมากค่ะตั้งแต่ on แรกๆเลยก็คือได้ไปไหนก็คนก็เรียกภรรยาภรรยาค่ะ
เออ
แล้วก็แบบ เหมือน แต่เวลาเราเจอเหมือนคนเอ็นดูมากกว่าที่จะ
แต่คนไม่ได้กลัวไม่ได้โกรธอะไรใช่ไหม
ไม่ได้เหมือนไม่ได้กลัวไม่ได้โกรธเนาะ
แบบเรียกชื่อคุณระยะแทนชื่อเจี๊ยบไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช
หลังๆเรียกเจี๊ยบไม่หันแล้ว
่
เออ
หรอต้องเรียกคุณระยะ
ระยะ
พี่บอยได้ติดตามแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดูครับดูก็ บางฉากก็ คิดไม่ถึงว่าเขาจะทำแบบนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นในช็อตที่พูดกับน้องพลอยครับ
อ๋อ
ที่พูดกับ น้องพลอยแล้วพอหันหลังไปแล้วก็แบบ อะไรอย่างเงี้ย
เออเซ็นเซอร์ตัวเองด้วย
เออเซ็นเซอร์ให้ด้วยมีติดไปไหมคะ
ใช่
ของผมเขาด่าเลยเขาไม่มีหันหลัง
คะ ไม่มีเซ็นเซอร์
เขาก็ด่าเลย
แต่ต่อหน้า
หรือว่า พูดไม่ทันดีกว่าเดี๋ยวพูด
ต่อหน้าเลย
สายตามาติดกันที่บ้านไหมคะ
ไม่ทัน
ไม่ค่อยมีเนาะอยู่ที่บ้านก็จะแบบว่า คือเขาเป็นคนจริงๆแล้วเขาเป็นคนแบบจริงจังซีเรียส กับงานกับเรื่องทุกเรื่องแล้วก็จะแบบบางทีเราต้องคอยเบรกว่าแบบ เฮ้ยอันเนี้ย แบบพักบ้างแบบหยุดคิดเรื่องงานหยุดอะไรบ้างจริงจังอะไรอย่างเงี้ย
เป็นคนแบบ
เออ
คือเห็นอย่างเงี้ยเห็นแบบอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนที่ค่อนข้างทำงานตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาอยู่กับเขาก็เลยรู้สึกว่าเอออันนี้แบบติดมาหรือเปล่าแต่จริงๆคือเราก็ทำงานอยู่
บางทีจะนอนแล้วอ่ะแบบเฮ้ยเดี๋ยวต้องทำอันนี้นะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะต้องที่อันนี้นะพี่บอยยังไม่ได้ทำเลยเดี๋ยวก่อนพรุ่งนี้ก็ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
อะไรเงี้ยเป็นคนเป๊ะ
ก็จะเป็น
แล้ววันเกิดที่ผ่านมาคุณสามีหวานไหมฮะหรือว่าเลิกช็อต feel หนึ่งวันไหมฮะพี่เจี๊ยบ
ไม่ ไม่ได้เรียกว่าช็อต feel คือก็ ให้ของขวัญล่วงหน้าไปแล้วใช่ค่ะ
อ่า ซึ่งก็เป็น
บอกไม่ได้เขาต้อง
อ๋อความลับ
เขาก็คือเหมือนแบบ หยุดไม่ให้รับงานวันนั้น
อ่า
ไม่ให้รับงานแล้วเขาก็ไม่รับงานด้วยแต่ไม่ไปไหน
อยู่บ้านเฉยๆ
<laughs> อยู่บ้านเฉย
อ๋ออยากใช้เวลาด้วย
ไม่ด้วย
ๆอะไรอย่างเงี้ย
กัน
ด้วยค่ะก็คิดว่าเออไปร้านอาหารก็จะต้องนั่นนู่นนี่ก็ทำอาหารทานกันเองง่ายๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วของขวัญก็ให้ไปก่อนล่วงหน้าแล้วก็เป็น คือด้วยความที่คู่เราเป็น feel แบบง่ายๆสบายๆมาตั้งแต่แรกแล้วก็เลยไม่ได้ จัดงานหรืออะไรอย่างเงี้ย
มีคำอวยพรอะไรพิเศษไหมคะพี่เจี๊ยบที่เราไม่ได้โพสต์ลงโซเชียลปีนี้
ถ้าไม่ได้โพสต์ลงก็แสดงว่าไม่ได้อยากให้รู้
เอาแล้วเนี่ย
เอ๊ะ
เริ่ม
แปลกๆอันนี้ไม่ใช่เนาะยังไม่ถึงคิวเนาะยังไม่ถึงคิวหนูเนาะ
ยัง
ไม่น่าเกี่ยวกับการจ้างงานคอนเสิร์ตนะครับไม่เกี่ยวกัน คือถ้าจะไม่รับไม่จ้างงานก็คือไม่จ้างงานเฉพาะนักแสดงอย่างเดียว
ให้แยกเป็นตัวบุคคลไป
ใช่แยกเป็นตัวบุคคลไปอย่าเกลียดคู่
เออทีนี้ถ้าเราอยากรู้เรื่องของพี่เจี๊ยบล่ะคะ พี่เจี๊ยบจะสามารถบอกได้ไหม
เรื่องอะไรก็เนี่ย
อวยพรหรือเป็นห่วงอะไรคุณสามี
ก็เท่าที่นั่นแหละค่ะเท่าที่พิมพ์ใช่
เท่านั้นเลย สุขภาพอะไรอย่างงี้การรับงานอะไรอย่างงี้
ก็จริงๆก็ดูแลกันอยู่แล้วค่ะ19 ปีแต่ว่าหลายๆคนก็คงเบื่อคู่เราแล้วแหละเพราะเราแบบ
เออ เออ
ยาวนานมากอะไรอย่างเงี้ย19 ปีเจ๊ก็เลยแบบ
เออ
ไม่ได้พิมพ์อะไรเยอะแยะค่ะก็ให้รู้เท่าที่พิมพ์
มาอีกแล้วนะคะ
แปลว่าอะไรนะอะไรนะบอกว่าอะไรนะ ก็อยากให้รู้เท่านี้อะไรอย่างเงี้ย
เอออยากให้รู้เท่าที่พิมพ์ <laughs> อ่ะพี่บอยล่ะคะปีนี้ความวันเกิดปีนี้ตั้งใจยังไงบ้าง โตขึ้นอีกปี
ก็คิดว่าจะพยายามแบบ ด้วยความที่เราเป็นแบบนักร้องแล้วก็ ตัวเราเองอ่ะเป็นเหมือนแบบไม่ค่อยต้องบอกว่าเป็นวินัยน้อยแหละนอนบางทีก็ตื่นสายเพราะบางทีเล่นคอนเสิร์ตเสร็จดึกอะไรเงี้ย
อืม
หลังจากอายุเท่านี้ไปเราก็อยากจะพยายามมีวินัยมากขึ้นอยากจะตื่นให้เร็วขึ้นอะไรเงี้ยจัดระเบียบชีวิตให้มากขึ้น
เออ เออ แล้วก็แบ่งเวลาแต่ว่ามีจะวางแผนลดรับงานอะไรอย่างงี้ไหมพี่บอยหรือว่า
ใช่ใช่ ยังครับ
เต็มที่ได้เหมือนเดิมเลย
ยังครับเพราะบอกงดรับงานทางนี้นี่คือมองเลยนะ ห้ามหยุดนะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็คงรับไปเรื่อยๆอยู่ครับเพราะว่า
เออ
ความสวยต้องใช้เงินแล้วก็ <laughs>
อ๋อ
ไม่พอแต่เขามี limit ของเขาอยู่ว่าเดือนนึงเขารับกี่งานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าก็มี limit
ใช่ว่าแบบจัดสรรว่าอันอาทิตย์นี้ดูร้านอาทิตย์นี้ทำคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาทิตย์นี้ทำเพลง
เออ โอเค
แต่จากวิดีโอที่พี่เจี๊ยบโพสต์เห็นมีคนแซวว่าพี่เจี๊ยบคลั่งรักอันนี้ยอมรับคำนี้ไหมคะ ถ้าหากว่าเราคนคลั่งรักอะค่ะ
จริงๆไม่หรอกค่ะเจี๊ยบก็จะเก็บ moment แบบไปเรื่อยๆมากกว่าชอบเก็บอะไรไว้ในโทรศัพท์แต่ว่าไม่ได้คิดว่าวันหนึ่งจะมารวบรวมแต่พอมาดู feed ว่าเอ๊ะเราจะลงอะไรเขาดีก็เลยคิดว่าเออเอา moment ต่างๆที่เขาทำมารวบรวม ดีกว่าไม่รู้เรียกว่าคลั่งรักไหมก็ไม่แน่ใจ
ทำซะกดดันเลยไม่งั้นวันเกิดเขานี่ผมไม่รู้จะทำอะไรให้อย่างนั้นเลยนะเนี่ยคิดไม่ออกเลยว่าจะทำอะไรดี
ตัดไปมีเขินไปไหมคะ
ก็มันเป็นเรื่องสถานการณ์ตอนนั้นนะคะก็เลยคิดว่าไม่ได้เขินอะไร
วันเกิดเขาก็เลยเราเลยหนักใจด้วยพี่บอย
วันเกิดเขาเนี่ยผมต้องคิดแล้วแหละคิดตั้งแต่วันนี้เลยว่าจะทำอะไรให้เขาดี
วางแผนเซอร์ไพรส์ใหญ่ไหมครับ
<laughs>
อ๋อพี่บอยต้องขึ้นคอนเสิร์ตแล้ว
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ